สมภูมิสมภาคเพียรและเพิ่มค่าศรัทธาไทย สมหวังที่ตั้งใจ จึงสมคิดวินิจดี เชิงท่าชำนะศึก ดูเหิมฮึกทุกท่วงที กำหมัดถนัดตีถนัดต่อยถนัดตาม มวยไทยคือใจแท้ ชนะแพ้แต่พองามเป็นหนึ่งทุกทุกยามและหนึ่งนี้ในใจชน ชายชาญชายหาญกล้าคือชายราชมงคล ปะทะเดือดเลือดหลั่งปนต่างรู้แพ้ชนะจริง มวยไทยหัวใจสู้สำนึกรู้ทุกทุกสิ่ง สำนักรักประจักษ์อิงคือนักสู้ คู่คุณธรรม
ไทยต้องสู้ทั้งเอาใจให้เราให้และเด็กปักวันกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนอาฟ้าตีศัตรู รู้อย่างศิลปะมีมานะอดทนต่อสู้กระบวนท่ามวยชั้นครูมือไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าดมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนาน ลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
จะสิริ
ไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทยเราไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
ครับกราบสวัสดีท่านประธานในพิธีครับเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลทั้งเก้าแห่งขอต้อนรับพี่น้องชาวราชมงคลทั่วประเทศครับ รวมทั้งเครือข่ายองค์การนักศึกษาจังหวัดเชียงใหม่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความอบอุ่นณดินแดนแห่งอาณาจักรล้านนานพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ในงานราชมงคลร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยและนิทรรศการผลงานนักศึกษาครั้งที่สองสวัสดีครับผมธนวุฒิวงศ์ชัยครับ
สวัสดีเจ้า ดิฉันนางสาวนาริฐาคำการ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
ครับการแสดงที่ผ่านไปครับเป็นการแสดงโหมโรงชุดนาตะมวยไทยครับ เป็นทีมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ที่ได้รับรางวัลระดับชนะเลิศครับระดับอุดมศึกษาในรอบคัดเลือกในส่วนภูมิภาคจากโครงการอีซูซุรักชาติรักมวยไทยครับ
ค่ะและสำหรับงานเก้าราชมงคลร่วมใจ สืบสานวัฒนธรรมไทยในปีที่ผ่านมานั้นนะคะ เราได้จัดณมหาวิทยาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จังหวัดสงขลา เรียกได้ว่าจากภาคใต้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ขึ้นเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ สัมผัสกับกลิ่นอายแห่งเมืองวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ครับองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ด้วยศักยภาพของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ
ค่ะและสำหรับงานในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นการรวมพลังเยาวชนคนรุ่นใหม่ อย่างนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่งทั่วประเทศ ร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมประจำถิ่นของตนเองค่ะ
ใช่แล้วครับนอกจากนี้แล้วยังแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวราชมงคลนะครับแล้วก็แสดงถึงความเป็นไทยอีกด้วยนะครับ
ค่ะก่อนเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ในวันนี้เรามีแขกบ้านแขกเมืองเดินทางมาจากทั่วประเทศ จึงใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ท่านชัยยง เอื้อวิริยานุกูล กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ เจ้ายาย ด็อกเตอร์ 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 เจ้ายายดวงเดือนณเชียงใหม่นะครับ ท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้บริหาร และผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ข้าราชการ ครู อาจารย์ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณ เจ้าดวงเดือนและเชียงใหม่ ซึ่งได้ให้เกียรติต่อชาวราชมงคล มาชมนิทรรศการผลงานนักศึกษา การแสดงและประกอบพิธีเปิดงาน เก้าราชมงคลร่วมใจ สืบสานวัฒนธรรม และนิทรรศการผลงานนักศึกษาครั้งที่สอง ณ โรงงานกาด ณ โรงละครกาดเธียเตอร์ครั้งนี้ การร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานในครั้งนี้ เป็นแนวคิดของเครือข่ายองค์กรนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ตลอดจนความร่วมมือของสำนักประกันคุณภาพการศึกษาทั้งเก้ามหาวิทยาลัย เพื่อดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชาติและความหลากหลายของวัฒนธรรมพื้นถิ่นในแต่ละภูมิภาค อีกทั้งได้นำกระบวนการประกันคุณภาพมาประยุกต์ใช้กับงานกิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัย กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมชื่นชมกิจกรรมต่างๆได้ณบัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมในโอกาสนี้ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับท่านชยงเอื้อวิริยานุกูลเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปครับกระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ด้านบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานจากนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ขอเชิญนายกองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา นายธีรวุฒิกันทอินทร์กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี เชิญค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอธิการบดี รองอธิการบดี ผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ และนักศึกษาทุกท่าน กระผมนายธีรวุฒิกันทอินทร์นายกองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ขอกราบเรียนความเป็นมาของโครงการ ก้าวราชมงคลร่วมใจ สืบสานวัฒนธรรม สืบสานวัฒนธรรมและการแสดงผลงานนักศึกษาครั้งที่สองดังนี้ จากแนวคิดในการร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่ง เครือข่ายประกันคุณภาพการศึกษาและองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ได้รับได้ขานรับและจัดกิจกรรมร่วมกัน โดยในครั้งแรกได้จัดกิจกรรมณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลา และครั้งที่สองได้จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และโรงละครกาดเธียเตอร์ อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ องค์การนักศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเผยแพร่ผลงานด้านวิชาการของนักศึกษา ตลอดจนการร่วมแรงร่วมใจในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ในการจัดงานครั้งนี้ ประกอบด้วย นิทรรศการผลงานนักศึกษาและสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาแต่ละมทร ศิลปะการแสดงสี่ภาค การสัมมนาเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษางานองค์การนักศึกษา โดยคาดหวังว่าจะมีผู้ร่วมงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ในการจัดงานครั้งนี้ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้รับความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สมควรแก่การกล่าวถึง ด้วยความขอบคุณคือ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่ง คณะกรรมการอำนวยการและการดำเนินการฝ่ายต่างๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่ง สำนักประกันคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่ง องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่ง คณะสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประกอบด้วยหนังสือพิมพ์วิทยุและสื่อโทรทัศน์ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สมาคมศิษย์เก่า สถาปัตยกรรมศาสตร์ภาคพายัพเชียงใหม่ สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจากหกเขตพื้นที่ หน่วยงานภายนอก และสุดท้ายที่ให้ความอนุเคราะห์ ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างดังที่ปรากฏอยู่ที่นี้คืออุทยานการค้ากาดสวนแก้วและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา คณะกรรมการองค์การนักศึกษาและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้ดำเนินการมาด้วยความเรียบร้อย พร้อมที่จะประกอบพิธีเปิดงานเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานเก้าราชมงคลร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยและงานแสดงผลงานนักศึกษาครั้งที่สองขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านอธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ คณะกรรมการจัดงาน นายกองค์การนักศึกษา นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าเจ้า ดอกเตอร์เจ้าดวงเดือน ณ เชียงใหม่ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ให้มาเป็นประธานประกอบพิธีเปิดงานและชมงานณสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าวัฒนธรรมของชาติกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตที่ทุกองค์กรจะต้องช่วยกันฟื้นฟูทนุบำรุงส่งเสริมให้คงอยู่เคียงคู่กับการพัฒนาประเทศ ข้าเจ้ามีความปิติยินดีที่ได้เห็นเยาวชนของชาติ รักและคำนึงถึงการอนุรักษ์ความเป็นชาติด้วยการจัดงาน งานเก้าราชมงคลร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมและแสดงผลงานนักศึกษาครั้งที่สอง ทั้งนี้เพราะสังคมไทยกำลังอยู่ในท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมต่างชาติที่ทำให้เยาวชนและคนไทยหลงลืมความงดงามและรากเหง้าของความเป็นไทย จึงขอเป็นกำลังใจให้องค์การนักศึกษาและผู้เกี่ยวข้องได้สนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวให้คงอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่งและสังคมไทยตลอดไป สุดท้ายนี้ขออำนวยพรให้คณะกรรมการดำเนินงานผู้ร่วมงานทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จมีกำลังกายกำลังใจที่จะจัดที่จะทำงานให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ข้าเจ้าขอเปิดงานเก้าราชมงคลร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมและแสดงผลงานนักศึกษาครั้งที่สองณบัดนี้
วันเมือง นายนาเจ้า ตั้งหลาย มันจะขับกันลงไม้ บอกเงิน กำเก่าละบำละบาย มา สู่ มวล เน เป็นตำนานเก่าเนิน ขวบลอย ปันปี ยังมี ตนตัน เจ้า จอม ธรรม นามตัน วิสุกรรม เสกสร้าง แปลงตนเป็นกวางคำมา หล่อ คง เนิน มาจุกตน เจ้าจาง ตัน เจ้า คำแดง